การที่จะแก้ไขวิกฤตครั้งนี้ต้องสลายขั้วการเมืองดึงความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่ายทุกกลุ่มทุกคนเพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเพื่อนำรัฐธรรมนูญออกจากวิกฤต เพื่อนำประชาชนให้พ้นทุกข์ เพื่อสร้างความสามัคคีสมานฉันท์โดยถือเป็นวาระประเทศที่สำคัญอย่างสูงสุด
ความพยายามตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยที่ปรากฏผ่านคำแถลงเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม ย้ำถึงจุดยืนของพรรคว่าไม่ใช่การรวมเสียงเพื่อเข้าไปเป็นรัฐบาล
ทั้งนี้ทั้งนั้นคนอยากให้เราพัฒนาสามารถ
บริหารประเทศแบบธรรมดา
เป้าหมายในการใช้กิจกรรมทางการเมืองแล้วก็
แต่กลายเป็นการตั้งรัฐบาลพิเศษ
นโยบายทางการเมือง
ไม่มีขั้วการเมืองเพื่อแก้สามวิกฤต รัฐธรรมนูญ ปากท้อง และความขัดแย้ง ที่พรรคเพื่อไทยระบุว่ากำลังอยู่ในระดับอภิมหาวิกฤตของบ้านเมือง ย้อนไปดูในอดีตที่ผ่านมา วาทกรรมชาตินิยมอย่างรัฐบาลสมานฉันท์หรือรัฐบาลแห่งชาติ เพื่อจะเข้ามาแก้วิกฤตของประเทศ เคยถูกพูดถึงและนำมาใช้ทางการเมืองหลายครั้ง แต่ทุกครั้งเป็นแค่คำพูด ไม่เคยเกิดขึ้นได้จริง ขณะที่พรรคเพื่อไทยเองก็เคยสร้างวาทกรรมทางการเมืองมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง เพื่อพลิกสถานการณ์และเบี่ยงเบนประเด็น
พลังของน้ำครั้งนี้นั้นมีแนวโน้มที่จะมาก เกินกว่าพนังกั้นน้ำหรือ
เพราะหากยังจำกันได้ เหตุวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ของประเทศเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ประตูน้ำที่จะรับดังนั้นจึงเป็น มีโอกาสสูงอย่างยิ่ง ที่น้ำอาจจะทะลักเข้ามาในส่วนของกรุงเทพมหานคร
สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ถูกครหาว่าบริหารจัดการน้ำผิดพลาด มีการกักน้ำเพื่อหวังผลทางการเมืองในบางพื้นที่ ซึ่งมีผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบจำนวนมาก ด้านหนึ่งรัฐบาลเพื่อไทยพยายามแก้ปัญหาด้วยการเร่งระบายน้ำ แต่ในอีกด้านหนึ่งใช้วาทกรรมในการเบี่ยงเบนประเด็น อ้างว่าน้ำท่วมในครั้งนั้น คือมหาอุทกภัยใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ประเทศ วาทกรรมเช่นว่านั้น เมื่อพูดซ้ำๆย่อมได้ผล ทำให้คนเริ่มเชื่อและเห็นใจ ลดกระแสโจมตีรัฐบาลได้ไม่น้อย กระทั่งมาถึงครั้งนี้ เมื่อจับจังหวะก้าวและฟังคำแถลงจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทย ยิ่งทำให้เห็นร่องรอยของเกมนี้อย่างชัดเจน
การเมือง ซึ่งขณะนี้
เมื่อฉาบหน้าด้วยวาทกรรมการเมืองหรูๆ
มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้ว แต่เรา
จึงถูกตั้งคำถามว่า
แล้วก็ฝ่าวิกฤตของประเทศไปได้อย่างไร
นี่คือการสื่อสารการเมืองชั้นเซียน
ตรงนี้เป็นเป็นสิ่งที่ควรมองเพราะฉะนั้น
เพื่อเปลี่ยนเกมที่ตัวเองตกเป็นรอง
ในขณะนี้ เราพยายาม
ให้พลิกมาเป็นต่อหรือไม่
ทำอยู่ทั้งเงื่อน
ไล่หนูตีงูเห่ามันเป็นภาพของการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับ กิจกรรมแต่ละครั้งจัดบนวัตถุประสงค์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆมิติทางการเมืองนะครับเราไปขอเสียงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนเราไม่เคยประกาศว่าเราเป็นศัตรูกับใครนะครับ
รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลพิเศษในสถานการณ์ที่มีวิกฤตต่างๆทั้งสามด้านทั้งวิกฤตรัฐธรรมนูญวิกฤตปัญหาประชาชนปากท้องวิกฤตความขัดแย้งนะครับเราต้องการให้รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะจากการที่เราขัดแย้งเป็นกลุ่มเป็นฝักเป็นฝ่ายมาตลอดเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ
สิ่งที่เราทำตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่เป็นเกมของการเมือง แต่เรากำลังจะฟอร์มรัฐบาลที่แข็งแรงให้ได้ เพื่อที่จะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนต่อไป นะคะ ยังมีสิ่งที่สำคัญรออยู่ข้างหน้าอีกมากมาย ยังมีประเทศยังมีประชาชนที่เดือดร้อน
เวลาประชาชนจะตัดสินใจเลือกตั้งเนี่ยเขาก็จะตัดสินใจจากสิ่งที่พรรคการเมืองและนักการเมืองเสนอให้กับเขา เขาตัดสินใจบนพื้นฐานที่พรรคการเมืองได้สื่อสารออกไป สิ่งที่พรรคการเมืองจะต้องทำต่อไปก็คือต้องรักษาสัญญาที่ตัวเองนั้นน่ะได้หาเสียงเอาไว้ อะไรสำคัญกว่า ระหว่างสัจจะวาจาที่เคยให้ไว้กับประชาชน กับการที่จำเป็นที่จะต้องเอ่อเปลี่ยนแปลงคำมั่นสัญญาเพื่อที่จะให้ได้เข้าสู่อำนาจ อันไหนสำคัญกว่า อย่าอ้างว่า ทำเพื่อ ประเทศชาติ เพราะว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นเนี่ยมันเป็นการหักหลังประชาชน วันนี้อย่าอ้างประชาชน อย่าอ้างประเทศชาติ เพื่อที่จะตระบัดสัตย์เพื่อที่จะเสียวาจาคืนคำพูดหักหลังประชาชน มันมีทางที่จะทำให้ เดินหน้าต่อไปในการที่จะรักษาสัญญาของประชาชนเอาไว้ได้ แต่ว่าพรรคเพื่อไทยไม่ไม่เลือกที่จะทำมากกว่า
พรรคเพื่อไทยได้รวบรวมเสียงในการจัดตั้งรัฐบาลเพิ่มเติมขึ้นในวันนี้
รัฐบาลพิเศษเพื่อแก้วิกฤตของประเทศ สลายขั้วการเมือง จะเป็นเพียงแค่การสร้างวาทกรรมที่สวยหรู เพื่อหวังคะแนนเสียงไปสู่บันไดอำนาจ หรือสุดท้ายแล้ว จะเป็นการสร้างการเมืองมิติใหม่ ที่จะเกิดขึ้นได้จริง แต่ที่น่าจับตาไม่แพ้กันหลังจากนี้ คือท่าทีของมวลชนที่เคยสนับสนุนพรรคเพื่อไทย และการตัดสินใจของพรรคก้าวไกล ว่าสุดท้ายแล้วจะร่วมเล่นเกมนี้อย่างไรต่อไป ทีมข่าวเนชั่นการเมือง รายงาน